สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเปิดดวงเฮงเฮงสวัสดีวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่สดใสของวันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เอ็มก็
วันเริ่มต้นทำงานวันแรกด้วย
ใช่แล้วอยู่กับอาจารย์กายกายทิพย์นั่นเอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงวันแรกของการทำงานวันแรกของการเปิดเรียน
สวัสดีครับอีกรอบหนึ่ง ใช่แล้ว ถูกต้อง
นะคะก็สามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาพูดคุยกันได้นะคะ พิมพ์ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณ แล้วก็วงเล็บอายุมานิดนึงว่าคุณกำลังอายุเท่าไหร่นะคะ
ใช่
แล้วก็เรื่องที่คุณอยากจะถามส่งกันมาได้นะคะ ง่ายๆเลยที่ สี่หกสี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แต่อย่าลืมพิมพ์ ที ซี เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณด้วยนะคะครั้งละสามบาทเท่านั้นก็ได้พูดคุยกับอาจารย์กายสดๆกันเลย
เราเจาะจงให้เลยนะฮะ
ค่ะ
ถามเรื่องการงาน แฟนจะมีชู้ไหม
ค่ะ
เราจะมีกิ๊กหรือเปล่า สุขภาพจะเป็นยังไงบ้าง ป่วยตรงไหนอยู่จะหายไหม เอาแบบให้ชัดเจนไปเลย
ใช่แล้วค่ะมีทุกคำตอบแน่นอนสำหรับวันนี้นะคะ
นะฮะ ใช่ครับผม
ขอคุยเครดิตของอาจารย์กายนิดนึงว่าอาจารย์กายเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อ่าได้เลยครับ ไม่ธรรมดาคือยังไงฮะ
ไม่ธรรมดา เพราะว่าดูดวงคนดังๆมาแล้วเยอะแยะมากมายเลย
อ๋อครับผม
นะคะ แต่ว่าไม่ต้องไประบุชื่อดีกว่า เอาเป็นว่าดิฉันแง้มให้ฟังนิดนึงว่าเป็นดาราอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อ่า ซุปตา
ซุปตาไม่มีใครที่ไม่รู้จักแน่นอน
ซุปตา อ่า
อันดับหนึ่งนะคะทางช่อง
ผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
ทางช่องหลากสี
โอ้โห
มี มีคนเดียวเท่านั้นที่เป็นตัวแม่ของวงการ
บอกชื่อไปเลยไหมอย่างเงี้ย <chuckles> นี่บอกจะครบอยู่แล้วเนี่ยฮะ
<laughs> เอาเป็นว่าแค่นี้พอนะคะวันนี้ศาสตร์ดูดวงของอาจารย์กายนี่คือนำอะไรมาเสนอกันคะวันนี้
ครับผม เราก็ยังใช้เป็นไพ่เซลติกอยู่นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยไพ่ยิปซีเซลติก
ค่ะ
ไพ่สัตว์ ไพ่ต้นไม้ แล้วก็ตัวไม้พยากรณ์เนี่ยนะครับ เผื่อท่านผู้ชมคนไหนยังไม่ได้ดูรายการเราใน ในวันศุกร์ที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นไม้ทั้งหมด ยี่สิบ ชนิดนะครับ ของทางดรูอิด ของทางประเทศอังกฤษไอร์แลนด์
อืม
แต่ละชนิดก็จะเป็นไม้ต่างชนิดกัน เช่นตัวนี้ก็จะคือต้นไผ่ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของต้นไม้ชนิดนั้นนะฮะ
ค่ะ
ความหมายก็จะแตกต่างกันออกไป
อืม
นะครับ
นะคะ
เดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงต่อไปนะครับตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ เราจะมีการทำนายดวงให้ด้วย แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะโฟนอินก็สามารถโฟนอินมาได้ แต่ว่าเราจะเปิดรับสายในเบรกที่สองนั่นเองนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่
ครับผม
อดใจไว้นิดนึงนะคะ เบรกที่สอง เบรกที่สาม เปิดรับสายโฟนอินกันแน่นอน
อ่า
นะคะ แล้วไพ่เซติกเนี่ยหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ไพ่ก็คือจะคล้ายๆกับไพ่ยิปซีที่เขาใช้กันทั่วไป แต่ว่าข้อแตกต่างก็คือจะอิงศาสตร์ของทางเซลติกโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ไพ่ก็จะมีความหมายที่แตกต่างออกไปด้วย ซึ่งก็จะเพิ่มตัวไพ่สัตว์แล้วก็ไพ่ต้นไม้ขึ้นมาอย่างเนี้ย
ค่ะ
อย่างไพ่อีกา ไพ่ม้า ม้าก็เดาไม่ยากใช่ไหมครับว่าหมายถึงเรื่องของการต้องเดินทาง
ค่ะ
มันก็จะสื่อความหมายไปในแนวทางนั้นๆ
อ๋อ
ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพม้าก็ต้องหมายถึงเรื่องของขา
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องความรักก็คือว่าต้องไปเจอคู่ครองที่ต่างถิ่น ไม่ได้ไม่ได้แฟนเป็นม้านะ
อืม ค่ะ
อะไรประมาณนี้เป็นต้น
อาจารย์กายค่ะ มีข้อสงสัยอีกแล้ว
อ่าว่าไงครับผม
ดิฉันเคยเห็นตามสถานที่ต่างๆเนี่ยจะมีการแก้บนด้วยม้าลาย
ครับ ม้าลาย
เออ อันนี้มันคือสื่อถึงอะไรคะ
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อตามศาสตร์เทวศาสตร์เลยเนี่ยม้าลายไม่ได้สื่อถึงอะไรเลย เหมือนกับเป็นว่าของที่เราไปถวายเนี่ยถ้าถ้าเทพองค์นั้นหรือดวงวิญญาณที่จิตชั้นชั้นสูงนั้นๆเนี่ยท่านพึงพอใจจะรับของชิ้นนั้นก็คือว่าก็ถวายได้นะครับเปรียบเสมือนกับบริวารอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะนะคะ
เท่านั้นเอง
ไม่ใช่ว่าเป็นทางข้ามทางม้าลายอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมเลยต้องไปวางกันไว้
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวอะไรครับผมเพราะตรงนี้ศึกษาเอ่อเทววิทยามาก็ไม่มีสายไหนที่ต้องถวายม้าลาย <laughs> มีแต่ประเทศไทยเรานี่แหละที่ที่โดดเด่นมากเรื่องม้าลาย
<laughs> อ๋อ
อาจจะดูสวยดูเป็นบริวารก็ได้นะครับถึงถวายม้าลายกัน
ใช่ นะคะ ก็ถ้าสมมติว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลละกัน
อ่าใช่นะครับ
นะคะเชื่อว่าอะไรก็ทำอย่างนั้นไป
เชื่อว่าเชื่อแล้วแล้วทำดีแล้วแล้วจิตเรามันรู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นทุกสิ่งต่างๆมันก็สำเร็จได้เหมือนกัน
อืม ค่ะ นะคะ อ่าเปิดมาเช้าวันจันทร์แบบนี้นะคะ
นะครับ
อยากจะให้อาจารย์กายเนี่ยช่วยดูดวงประจำสัปดาห์
อ่าได้เลย
ให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นิดนึงค่ะว่า
จันทร์ถึงวันอาทิตย์
ดวงจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มที่วันไหนก่อนดีครับ
เริ่มที่วันอาทิตย์ละกัน
วันอาทิตย์ก่อนแล้วกันนะฮะ
นะคะเห็นหมอดูก็จะชอบเริ่มจากวันอาทิตย์กันมาแล้วก็มาวัน
อ่าโอเคเราดูนะฮะว่าเราจะใช้ไพ่ยิปซีสี่ใบแล้วก็ไพ่ไม้ไม้หนึ่งชนิดนะครับแต่ละวันวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์นะครับเราจะเลือกมาสี่ใบ
จบวันที่จันทร์ ค่ะ สี่ใบนะคะ
นะครับเริ่มต้นวันแรกเลยนะฮะของของสัปดาห์นี้นะฮะคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะดูไพ่กัน
นี่
ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเราก็
อ่ะเดี๋ยวรบกวนทีมงานช่วยซูมให้นิดนึงแล้วกันนะคะ
อ่าน่าจะน่าจะซูมได้อยู่นะครับโอเคคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะได้เป็นไพ่สี่ตัวมาตัวแรกบอกถึงความขี้เกียจความเบื่อความเซ็ง
ใช่ เพราะเปิดออกมาเอ็มยังรู้สึกลักษณะแบบว่าง่วงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเราเราเอาขึ้นให้ท่านผู้ชมดูดีกว่านะฮะจะได้เห็นกันชัดๆเจนๆนิดนึงนะฮะอ่าอย่างกรณีของใบแรกเลยนะครับได้เป็นภาพของคนกำลังนอนอยู่บนที่นอนสักอย่างหนึ่ง
อ่ะขึ้นขึ้นนิดนึง ค่ะ อืม
สื่อถึงการสถานการณ์ช่วงนี้ที่ว่ารู้สึกแบบขี้เกียจเบื่อๆเซ็งๆไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่แต่ว่าไพ่ The World ประกบมานะครับแทนถึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองที่ดี
ค่ะ
ช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยคนที่เกิดในวันอาทิตย์ควรจะหาโอกาสไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วสำหรับใบที่เหลือนะอีกสองใบบ่งบอกถึงเห็นไหมฮะเป็นภาพคนกำลังชนแก้วกันแล้วก็มีไม้เท้าสองอัน
ค่ะ
เปรียบเสมือนกับว่าในช่วงระยะเนี้ยในภายในอาทิตย์นี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์จะมีคนให้การช่วยเหลือเกื้อกูลค่อนข้างดีแล้วก็มีเกณฑ์ไปพวกงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานสังสรรค์ด้วย
ค่ะ
สนใจไหมฮะพวกงานเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยชอบเลยใช่ไหมฮะของกิน
โอ้ยชอบค่ะ นะคะ แต่ต้องกินฟรีนะคะ
แต่เน้นที่ใบนี้นิดนึงนะครับต้องระมัดระวังเพราะว่าอาจจะขี้เกียจไปสักหน่อย ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยกระตือรือร้น
อืม
ความกระตือรือร้นหายไป
ค่ะ
ส่วนไม้ที่ได้ครับก็จะสื่อถึงเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ บ่งบอกว่าถ้ามีใครสักคนมาแนะนำอะไรในช่วงนี้ที่ดีเนี่ย ก็ควรจะหาโอกาสแบบ เอ่อ ทำตามคำแนะนำเขา เช่น มาชวนให้ขายของ มาชวนให้ลงทุน หรือว่าเอ่อ
อืม
ชักชวนให้ไปทำอะไรใหม่ๆนี่ก็ควรทำ
ค่ะ ถือว่าเป็นการริเริ่มที่ดีด้วยนะคะให้ลงมือทำได้เลย
ใช่ครับผมสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะฮะต่อไปก็วัน
นะคะต่อไปค่ะวันจันทร์ค่ะ
วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ คนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นยังไงบ้างในอาทิตย์นี้นะครับ
สี่ใบเหมือนเดิมนะคะ
สี่ใบเหมือนกันนะครับ ใช่ อ่า เรามาสุ่มดูกันดีกว่า คนที่เกิดวันจันทร์ ไม้ที่ได้เป็นต้นฮอลทอน เดี๋ยวจะบอกอีกทีนะครับว่าความหมายคืออะไร ตัวแรกได้ไพ่ราชาถือไม้เท้านะครับ ถ้าเป็นผู้ชายการงานจะก้าวหน้า ถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายจะให้การช่วยเหลือเรื่องการงาน แต่สำหรับเรื่องการเงินของคนที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้ต้องทำอะไรครับเนี่ย ในภาพกำลังไขเงินในหีบออกมาเนี่ย
ค่ะ อ๋อใช้ของเก่าเปล่าคะ
ดึงเงินเก็บออกมาใช้
อา
มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะสักหน่อย แล้วก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพเลยครับ คนที่เกิดในวันจันทร์มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของการเจ็บป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะเนี่ยดาบแทงไปตรงไหนครับ
ไพ่ ไพ่น่ากลัวมากไพ่อันนี้ คือดาบแทงมาข้างหลังเยอะมาก
แทงไปที่หลังก็ต้องระวังเรื่องหลังเรื่องต้นคอเรื่องกระดูกให้เป็นพิเศษเลย
อันนี้คือจะถูกแทงข้างหลังด้วยเปล่าคะเพื่อนร่วมงานอะไรงี้
อ่าใช่ต้องระวังเรื่องเพื่อนร่วมงงร่วมงานด้วยแล้วนี่นะฮะไพ่การเงินสองใบที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นภาพการเงินที่ค่อนข้างมีปัญหาทั้งคู่เลยนะครับ
โอ๊ยตายแล้ว ค่ะ
คนที่เกิดในวันจันทร์ระมัดระวังเงินหายระวังรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะกว่าปกติในวีคนี้นะครับผม
มีวิธีการแก้เคล็ดไหมอาจารย์
แก้เคล็ดก็ต้องไปทำบุญโดยการที่เอาตู้บริจาคไปถวายวัดอย่างที่เคยบอกนะครับเพราะว่าเงินมันมีเกณฑ์จะรั่วไหลง่ายๆหรือถ้ายังไม่มีโอกาสไปทำขนาดนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ควรจะเวลาเจอตู้บริจาคเงินหรือขอทานหรือก็แล้วแต่บริจาคเป็นเคล็ดไป
อ๋อ
จะได้ช่วยแก้เคล็ดได้เพราะไม้ที่หยิบได้นะครับต้นฮอทอนเนี่ยคือหมายถึงอุปสรรคและก็ขวากหนาม
ค่ะ
นะฮะจะเป็นไม้ที่สีจะค่อนข้างคล้ำๆหน่อยแล้วก็มีสัญลักษณ์ของการตัดอยู่ทั้งหมดสี่ สี่แฉกนะฮะข้างบน
ค่ะ อันนี้คือไม้ดูอีกนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเปิดมานะ
ใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าก้านกระทงก้านกฐินไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่
ค่ะ อ่ะ ต่อไปค่ะคนที่เกิดวันอังคารค่ะ
ต่อไปเป็นวันอังคารนะครับอังคารดวงชะตาเป็นยังไงบ้าง
ไพ่อันนี้คือผ่านการทำพิธีปลุกเสกอะไรมาทุกอย่างนะคะ
ปลุกเสกตามสายวิชาดูอิฐแล้วนะครับเรียบร้อยครับผม
อ๋อค่ะ อืม
อ่ามาดูซิได้ต้นแบล็คเบอร์รี่นะครับอันนี้ก็อุปสรรคเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวดูไพ่ชุดหลักกันก่อนนะครับอ่าซูมนิดนึงนะครับใบแรกได้เป็นภาพของคนกำลังพายเรือหมายความว่าไงดีเนี่ยคนกำลังพายเรือ
ค่ะ พายเรือ
จะมีเกณฑ์ของการเดินทางทางน้ำ
ยังไงให้อาจารย์ อา ค่ะ
ช่วงระยะนี้ถ้ามีโอกาสเดินทางนะครับไปได้เลยครับมีโชคลาภมีข่าวดีแน่นอนแต่ก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าภาระรับผิดชอบช่วงนี้เยอะหน่อยเปรียบเสมือนตัวเราเนี่ยต้องพายเรือพาคนอื่นไปส่งเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
ต่อไปใบที่สองได้ไพ่พระสังฆราชนะครับแทนถึงผู้ใหญ่ที่จะให้การช่วยเหลือก็ถือว่าดีนะแล้วก็แทนถึงเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย ใบที่สามผู้หญิงถือดาบนะครับ แล้วก็สุดท้ายเดี๋ยวผมจะดูภาพรวมเลยนะฮะผู้หญิงถือไม้เท้า เน้นว่าช่วงนี้คนที่เกิดในวันอังคารไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพศหญิงจะให้การช่วยเหลือเกื้อกูลค่อนข้างดีทีเดียว
อ๋อ ดวงผู้หญิงอุปถัมภ์นั่นเอง
อ่า ถ้าคุณเกิดถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงจะช่วยแน่นอนเจ้านายผู้หญิงยิ่งดีเลยถ้าคุณเป็นผู้หญิงอยู่แล้วผู้หญิงก็จะให้การช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำบุญไหว้พระไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไปสนใจเรื่องการปฏิบัติธรรมในอาทิตย์นี้มากขึ้นแล้วก็มีเกณฑ์ของการเดินทางทางน้ำนะครับเตรียมตัวหน่อยละกัน
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรใช่ไหมคะ?
ไม่มีเรื่องอะไรที่ระมัดระวังเป็นพิเศษนอกจากตัวนี้ครับ
นี่เลย
ตัวแบล็คเบอร์รี่นะครับเป็นไพ่แทนถึงหนามถ้าอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับซึ่งซึ่งมองก็เราก็ไม่รู้อยู่ดีแล้วมันเป็นไม้อะไร
ค่ะ
แต่จะมีสังเกตนะฮะว่าแต่ละชนิดก็จะมีสัญลักษณ์ที่บอกอยู่บนอ่าบนบนบนไม้ชนิดนั้นอยู่แล้วแบล็คเบอร์รี่หมายถึงขวากหนามแต่เมื่อในไพ่ชุดหลักค่อนข้างดีเนี่ยก็จะหมายถึงเรื่องสุขภาพที่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของการเดินเหินเรื่องกระดูกที่เปราะเพราะไม้แบล็คเบอร์รี่เป็นไม้ที่เปราะได้ง่ายมากนะครับระวังเรื่องขาเรื่องการเดินเรื่องกระดูกสักนิดนึงเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ อา โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ คนที่เกิดวัน
พุธ
พุธแล้ว
โอเควันพุธเป็นยังไงบ้างนะครับพิธีกรเกิดวันไหนล่ะครับ
นะคะ วันพฤหัสค่ะ
พฤหัสใกล้ๆแล้วนะฮะลองดูแล้วกันชูแวบโอ้โห
คือไม้อันนี้ คือใครก็สามารถหยิบได้ใช่ไหมคะอาจารย์ หรือว่ายังไง?
ใครก็สามารถหยิบได้ใช่ครับผมใครก็สามก็คือถ้าเกิดมีคนต้องการพยากรณ์ดวงชะตาก็สามารถหยิบเลือกเอาได้เลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่เนี่ยคืออาจารย์ทำหน้าที่แทนคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ใช่เพราะว่าไม่มีตัวกลาง
ค่ะ
นะฮะ
อืม
ใบแรกนะครับได้เป็นภาพของคนกำลังก้มหน้าก้มตาเชียวเอ่อแปลว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคนที่เกิดในวันพุธมีเรื่องไม่สบายใจเรื่องหนักใจเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักนะครับอาจจะมีการทะเลาะกับแฟนมีความขัดแย้งกันบางอย่างเกิดขึ้นในระยะนี้แล้วก็มีไพ่ผู้หญิงถือถ้วยมาใบหนึ่งเหมือนจะดีนะขอดูใบสุดท้ายก่อนแล้วกันแฟบเด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าหมายถึงการเดินทางเช่นกันนะครับเป็นการเดินทางระยะสั้นๆใกล้ๆเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธก็จะมีเกณฑ์เดินทางระยะสั้นๆไปต่างจังหวัดไปเที่ยวใกล้ๆหรือออกไปทำงานนอกสถานที่รวมถึงการงานในช่วงนี้มีโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบเล็กๆน้อยๆด้วย
ค่ะ อื ม
เช่นโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ๆแล้วไพ่ก็เช่นเดียวกันครับผู้หญิงถือถ้วยยื่นมาให้
ค่ะ
ผู้หญิงจะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายที่เกิดในวันพุธจะมีผู้หญิงเข้ามาเข้ามาชอบเข้ามาจีบ
อ๋อ
หรือถ้าคุณมีครอบครัวอยู่แล้วก็แปลว่าแฟนเนี่ยจะ take care ดูแลดีขึ้นหรือแฟนนำโชคลาภมาให้นั่นเอง
ค่ะ ดวงนารีอุปถัมภ์นั่นเอง
อ่าแต่ระวังเรื่องการทะเลาะการขัดแย้งสักนิดนึงนะครับในไพ่เตือนมาว่าจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวได้ง่ายในช่วงระยะนี้
อืมค่ะ แล้วไม้อันนี้ล่ะคะ
อ่าไม้ตัวนี้นะครับเนี่ยต้นแอชต้นแอชเนี่ยหมายถึงเรื่องของการทำงานหนักเพราะฉะนั้นช่วงช่วงอาทิตย์นี้เนี่ยเจองานหนักแน่นอนสำหรับคนที่เกิดในวันพุธ
อวบอิ่มเหลือเกิน ค่ะ
นะฮะโดยภาพรวม
นะคะ อดทนกันต่อไปแล้วกันนะคะ
อ่าทีนี้มา
มาแล้วค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัส
วันพฤหัสนะฮะ
เหมือนเอ็มเลย
ครับผมจะดีหรือเปล่าเนี่ย
ต้องดีสิคะ เรา
<chuckles>
คิดดีต้องได้ดีใช่ไหมคะอาจารย์
อ่าคิดดีก็ได้ดีนะครับ ลองดูนะฮะว่าได้ไม้ชนิดไหนอ่าโอเคได้ต้นแอปเปิล
เออลองดูลองดูค่ะ ดีไหมคะแอปเปิล
แอปเปิลเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องความรักเลยแต่ต้องต้องมาลุ้นก่อนนะครับว่าในไพ่ตัวหลักบอกว่าอะไรบ้าง
อือหือ
ใบแรกมาก็แบกไม้เท้าบนหลังไว้สิบอันแล้วนะครับ งานจะค่อนข้างหนัก มีรับผิดชอบเยอะทีเดียวคนที่เกิดในวันพฤหัสนะครับแล้วประกบคู่ด้วยไพ่ไม้เท้าที่ดีมากตัวหนึ่งงานจะอยู่ในช่วงขาขึ้น
ค่ะ อือหือ ค่ะ
อาทิตย์นี้มีโอกาสเรื่องงานดีๆบางอย่างเข้ามามีคนเสนองานใหม่ๆมาให้โปรเจกต์งานได้รับการตอบรับที่ดีนะฮะมีไพ่หนึ่งถ้วยด้วยตัวนี้จะสัมพันธ์กับไพ่จากต้นแอปเปิลที่หยิบมาสักครู่นะฮะแล้วก็ไพ่พระจันทร์นะครับตีความในเรื่องที่ไม่ดีก่อนสำหรับไพ่พระจันทร์เนี่ยหมายความว่าช่วงนี้จะมีเรื่องเครียดเรื่องหนักอกหนักใจเรื่องไม่สบายใจค่อนข้างเยอะแบบเหมือนกับหนักอยู่ในใจนะครับกรณีที่สองคือไพ่พระจันทร์บ่งบอกถึงช่วงเวลากลางคืนเพราะฉะนั้นระยะนี้จะนอนไม่ค่อยหลับนะครับพักผ่อนไม่เพียงพอต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำในร่างกายหน่อยจะค่อนข้างรวนๆนิดนึงแต่การงานดีครับแม้ว่าจะหนักรับผิดชอบเยอะแล้วก็เรื่องความรักด้วยสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับการที่ได้ไพ่ตัวนี้มาคู่กับต้นแอปเปิลหมายความว่าจะมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ ตาย
หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีเกิดขึ้นอันนี้อันนี้ภาพรวมวันพฤหัสนะฮะนี่แบบพิธีกรไปแล้วพิธีกรแบบ
ค่ะ <laughs> เริ่มเริ่มยิ้มแย้มแจ่มใสมาก
ฝันหวานละ อ่า มีโอกาสดีๆเรื่องความรักเข้ามาแน่นอนยกเว้นเสียแต่ว่าถ้าดวงใครที่เกิดในวันพฤหัสไม่ดีจริงๆในเรื่องคู่เนี่ยไพ่ตัวนี้จะมีความหมายถึงเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์แทนเช่นได้ตกแต่งบ้านใหม่ได้ขยับขยายเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยหรือถ้าเกิดสำหรับคนที่เพราะว่าในรายการนี้แบบผู้ใหญ่ดูเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ถ้าไม่ได้เป็นกรณีของเรื่องความรักก็แปลว่าบุตรบริวารลูกหลานจะนำข่าวดีมาให้ในอาทิตย์นี้
อ๋อก็ถือว่าดวงวันพฤหัสก็ยังดีอยู่นะอาจารย์นะ
นะฮะ ถือว่าดีเลยครับถือว่าดีเลยทีนี้ก็เป็นวันศุกร์นะฮะเหลืออีกสองวันแล้วอ่าวันศุกร์
นะคะ ค่ะ วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์บ้าง
อาจารย์คะไม้อันนี้คือเป็นไม้นำเข้าจากต่างประเทศใช่ไหมคะ
มาจากประเทศอังกฤษครับผม
อ๋อมีมีพันธุ์สตรอเบอรี่ป่ะคะ
ซึ่ง สตรอเบอรี่ไม่มีครับเพราะว่าไม่ใช่เป็นไม้พื้นเมืองของอังกฤษ
อ๋อไม่มี <laughs> อ๋อค่ะ
อ่าแล้วสตรอเบอรี่เป็นไม้ค่อนข้างเอ่อเป็นไม้ชนิดเล็กๆอ่ะมันจะทำเอามาทำใช้ในการพยากรณ์ค่อนข้างยากหน่อย
อ๋อค่ะ
เพราะไม้ที่ได้ทั้งหมดนะครับจะต้องสัมพันธ์กับเอ่อทางทางศาสนาของทางดูอิดโดยเฉพาะเช่นแอปเปิลมีมีเกี่ยวพันกับเรื่องของเรื่องของเทพพระองค์หนึ่งชื่อเทพเอ่อบริจิต
ค่ะ
ก็จะต้องมีเลือกเลือกเลือกไม้แต่ละชนิดเนี่ยที่มีความสัมพันธ์กันด้วยนะครับไม่ใช่อยู่ไปหยิบไม้อะไรมาก็ได้
อาค่ะ ไม่ได้
แล้วไม่ใช่ว่า อยู่ไปตัดมาได้นะ
ๆค่ะ
ต้องมีการทำพิธีกรรมก่อนเอาเคียวที่เป็นเคียวศักดิ์สิทธิ์ไปเกี่ยวมาแล้วก็ทำพิธีพลีขอแล้วก็ปลุกเสกท่ามกลางช่วงเวลาที่พระอาทิตย์พระจันทร์เต็มดวง
อืม ค่ะ
ยุ่งยากเหมือนกันนะครับ
ฉะนั้นอุปกรณ์ที่ในการจัดหานี่รับรองว่ายากลำบากแล้วก็เรื่องของราคานี่ก็คือค่อนข้างจะ
กว่าจะได้มาชิ้นหนึ่ง ค่อนข้างสูงทีเดียวครับใช่เพราะว่าต้องต้องทำทีละชิ้นเท่านั้น
พอสมควรเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม
ไม่ใช่ไปเด็ดใบมะยมมาแล้วก็บอกว่าเนี่ย้
ไม่ไดๆๆ
อ่าต้นไม้นะฮะอ่ะมาดูวันศุกร์บ้างนะครับ
ค่ะ
ใบแรกได้เด็กถือดาบนะครับ เป็นช่วงเวลาที่จะต้องเจออุปสรรคต่างๆค่อนข้างเยอะหน่อย มีคนมาทำให้เดือดร้อน มีเรื่องของปากเสียงความขัดแย้งนิดนึง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ไพ่สองเหรียญกำลังถือเงินแล้วก็โยนไปโยนมา ได้มือขวาออกมือซ้ายนะครับสำหรับคนที่เกิดในวันศุกร์อาทิตย์นี้แปดดาบ เครียดจัง มีเรื่องเครียด มีเรื่องกลุ้มใจ มีเรื่องอึดอัดใจหลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะ
ใบสุดท้ายจะดีไหมอ่า ได้ไพ่ The Lover มา โอ้โห ไพ่ erotic มากเลยชุดนี้ Lover มีความหมายได้สองกรณีนะครับหนึ่ง
อันนี้ต้องไปดูจันดาราใช่ไหมคะ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหม โปรโมทให้เขาอีกนะ
<laughs>
Lover หมายความว่าหนึ่งคู่จะนำข่าวดีมาให้ จะเจอโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามาในอาทิตย์นี้ หรือกรณีที่สองจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดีมาก
อื
นะฮะแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตาม
ม
เพราะใบนี้คือใบสุดท้ายที่เราหยิบได้
ค่ะ
ซึ่งแปลว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยจะลุล่วงไปได้ด้วยมีการยื่นมือมาช่วยของคนบางคน
อาค่ะ
เพราะคนเซลติกไม่ได้มองว่าการมีอะไรกันคือเรื่องอุจาดนะฮะ คือหมายถึงฝ่ายชายก็ได้
ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็ได้ ก็คือหมายความว่าการได้รับโอกาสดีทั้งสองฝ่ายจากการที่มีคนช่วยเหลือนั่นเอง
ค่ะ
ส่วนต้นนี้อ่ะอย่างนี้นะฮะ
อันนี้ค่อนข้างจะ
สังเกตว่า เล็กๆนิดนึงนะฮะ
คดเคี้ยว
แต่จริงเป็นต้นไม้ที่ดีมากเลยครับ
นิดหน่อย
ชื่อต้นฮีเทอร์ เป็นไม้ที่บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัว
ค่ะ
ความรัก
อืมค่ะ
เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพที่ดี อาทิตย์นี้ก็จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของชีวจิต เรื่องของอาหารสุขภาพ แล้วก็เรื่องของการดูแลตัวเองเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็เรื่องกับคนในครอบครัวญาติพี่น้องก็ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลดีด้วย
ค่ะ
นะครับ วันศุกร์นะฮะ
ค่ะ
ต่อไปก็
ต่อไปค่ะ
สุดท้ายนะครับวันเสาร์มาดูกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
วันเสาร์ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ใครที่ต้องการจะส่งข้อความมาสอบถามดวงชะตาหรือว่าโทรมาสอบถามก็ได้เช่นกันใช่ไหมครับผม
ใช่แล้ว ค่ะ นะคะก็ส่งข้อความของคุณนะคะ
นะฮะระหว่างนี้
ชื่อจริงนามสกุลจริงของคุณนะคะ ตามด้วยอายุของคุณด้วย ระบุกันนิดนึงว่าอายุเท่าไหร่นะคะ
ใช่ ระหว่างนี้นะฮะ ส่งมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะดูให้ตอนเบรกหน้าใช่ไหม
ใช่แล้วอาจารย์
อ่าเตรียมพร้อมมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวส่งมาช้าเดี๋ยวไม่ได้ดูนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะไม่ทันเวลารายการ
<laughs> ถือว่าเป็นนาทีทองแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น
ใช่ครับผมอ่ะ
นะคะอ่ะต่อไปเลยค่ะวันเสาร์ค่ะ
มาดูสุดท้ายวันศุกร์นะฮะ ไม้ที่วัน วันเสาร์นะฮะ วันเสาร์
ค่ะ
ไม้ที่ได้เป็นต้น โอ้โห ต้นนี้ ต้นโลแวน โลแวนหมายถึงการปกป้องคุ้มครองด้วยแต่ต้องมาดูไพ่ก่อนนะฮะ
อืม
ว่าเป็นยังไงบ้าง หกถ้วยนะครับ ใบแรกก็เป็นภาพคนกำลังนั่งมองเด็กเล่นกัน คือแปลว่าอยู่ในช่วงชีวิตที่สบายๆ ชิลๆ ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือเกี่ยวกับเรื่องความรักสักหน่อยแปลว่าคนรักเก่า คนที่รักที่หายไปจะมีเกณฑ์ติดต่อกลับมา
ค่ะ
The Star หมายถึงความสุขความพึงพอใจในชีวิต อาทิตย์นี้ก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ที่แบบ happy มีสนใจเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม พอสมควรทีเดียว
อื
ตั้งใจคาดหวังสิ่งใดไว้ก็จะได้ตามนั้นนะฮะ
ม ค่ะแต่ไพ่อาจารย์ค่อนข้างจะอีโรติกเลย <chuckles>
Star หมายถึงความสำเร็จ ใช่ นิดนึงนะฮะ แต่ต้องระวังอย่างเดียวครับ ไพ่ The Tower ปรากฏขึ้นมาเมื่อไหร่ ก็จะต้องระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของสุขภาพ หรือการเจอเจอสถานการณ์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้คาดคิดแต่หนักมากไหมไม่หนักมากนะฮะเพราะว่า
อืม
ไพ่ไม่ได้อยู่ตำแหน่งสำคัญ
ค่ะ
มาสุดท้ายได้ Rebirth นะฮะ ใครที่อายุมากๆแล้วหรือมีลูกมีหลานนะครับ มีเกณฑ์จะได้ลูกได้หลาน เช่นลูกหลานตั้งครรภ์หรือตัวเองตั้งครรภ์ตั้งท้องเป็นไพ่เกี่ยวกับการเกิดโดยตรงเลย
อ๋อ
หรือถ้ากรณีที่ไม่ดีเนี่ยแปลว่าน่าจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาให้การช่วยเหลือให้การคุ้มครองด้วยซ้ำ
ค่ะ อืม
โดยภาพรวมก็ดีแต่ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนะฮะเพราะใบนี้แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วช่วงนี้ควรไปทำบุญลงศพไปทำบุญกับเด็กนะฮะจะให้คุณพอสมควรทีเดียว
ค่ะ โอ้โห ก็ดูดวงจากอาจารย์กายนะคะ ประจำสัปดาห์ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นของวันจันทร์ด้วยกัน
ครับผมสิบ เจ็ดวันเลยนะฮะ
นะคะ อาจารย์กายค่ะ ทีนี้เรื่องของเทพเจ้ากันบ้างดีกว่า
ครับผมได้เลย
นะคะ เผอิญเอ็มเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตมานะคะแล้วก็
อ๋อครับผม
มีเทพเจ้าองค์หนึ่งที่เอ็มสนใจมากคือเทพเจ้าไวกิ้ง
เทพเจ้าไวกิ้ง
แล้วก็เผอิญกับที่อาจารย์กายเนี่ยนับถืออยู่ด้วย
อ่าครับผม
นะคะอยากจะให้อาจารย์เล่าเรื่องเทพเจ้าไวกิ้งให้ฟังนิดนึงอะค่ะ
คือบางคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะเทพพวกนี้มีจริงด้วยเหรอ
ค่ะ
นึกว่ามีแต่ในการ์ตูนในหนังเพราะว่าล่าสุดเนี่ยฮะก็จะเป็นหนังเรื่องเกี่ยวกับธอร์ใช่ไหมครับเทพเจ้าสายฟ้า
อืม ค่ะ นี่นี่เลยอาจารย์นะคะ
อ่านี่เลยฮะ
อาจารย์แนะนำให้หน่อยค่ะ ตามที่ภาพขึ้น
นี่ก็คือภาพที่ขึ้นมาอยู่เนี่ยก็คือหิ้งบูชาเทพเทพไวกิ้งนะฮะที่บ้านผมเองซึ่งก็จะมีเทพทั้งหมดสามองค์องค์กลางนะครับที่เป็นองค์ที่นั่งอยู่เนี่ยฮะเป็นชายชราก็คือเทพโอดีน
ค่ะ อ่าค่ะ
เป็นใครรู้ไหม
เป็นใครคะอาจารย์
ถ้าตามถ้าตามตำนานจริงๆเนี่ยก็คือหมายถึงท่านท่านเป็นพ่อของเทพทอซึ่งท่านเป็นเทพแห่งสติปัญญาปรีชาญาณแล้วก็เกี่ยวกับเทพนักรบด้วยนะฮะก็คือลักษณะจะมีสุนัขป่านะครับสองตัวขนาบข้างอยู่ไหว้ในการขอพรท่านนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญาเรื่องของปรีชาญาณโดยตรงเลยนะฮะรู้จักไหมครับเนี่ยเคยเห็นไหมฮะ
ไม่เคยเห็นค่ะอาจารย์ ถ้าสมมติว่าเอ็มไปดูตามบ้านต่างๆ เอ็มก็คิดว่ามันน่าจะเป็นรูปปั้นเซรามิกโชว์ทั่วไปอะไรเงี้ย
อ่าใช่ จะบอกว่าวิธีการบูชาเทพไวกิ้งเนี่ยมีเป็นเรื่องเป็นราวมีเป็นแบบเป็นแผนในทางยุโรปค่อนข้างมากทีเดียวมีการตั้งศาสนาขึ้นมาเลยด้วยซ้ำนะครับอย่างองค์เนี้ยก็จะเป็นเทพเทพทอนะฮะที่ถือค้อนอยู่เป็นเทพที่หมายถึงสติปัญญาเอ่อพละกำลังการปกป้องคุ้มครองค้อนที่ท่านถือชื่อค้อนว่ามอลเนีย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เป็นค้อนที่ทรงอิทธิฤทธิ์มากที่สุดในศาสนาของทางไวกิ้งเลยเอาไว้ปราบยักษ์การบูชาท่านก็จะส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับการปกป้องคุ้มครองการได้รับความกล้าหาญเข้ามาแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ อ่า
นะฮะ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นองค์หลักที่เราที่เรากล่าวถึงเมื่อสักครู่นะครับเทพโอดีนสังเกตถ้าเกิดอาจจะมองไม่ชัดนะฮะจริงๆท่านจะพระเนตรบอดข้างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่านสละพระเนตรข้างนี้เพื่อในการที่จะไปเอาน้ำพุแห่งความรอบรู้มาไปแลกกับยักษ์ที่อยู่ที่เฝ้าน้ำพุตรงนี้ตามตำนานนะครับแล้วก็ท่านก็ได้สติปัญญามาค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์พอสมควรทีเดียวเทพองค์นี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นเทพที่ประดิษฐ์อักษรรูนขึ้นมาด้วยเพื่อใช้ในการทำนายดวงชะตาของทางไวกิ้งอีกชุดหนึ่ง
อืม ค่ะ แล้วก็เป็นเทพเทพอะไรที่สวยๆคะอาจารย์
อ่าพระเทวีเฟรย่า
ค่ะ
เทวีเฟรย่าเป็นเทพที่คนไวกิ้งนับถือกันมากเลยครับแล้วก็รักมากแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยคนไวกิ้งจะ
อืม
ปฏิบัติแบบแผนชีวิตตามแนวท่านเลยแบบผู้หญิงไวกิ้งนะฮะที่แบบว่าคล้ายๆกับ free sex แต่จริงๆไม่ได้ free sex นะท่านเป็นเทพที่ค่อนข้างจะแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาในเรื่องเพศแบบมีคู่ได้หลายๆคนแต่รักเดียวใจเดียวแต่ว่าเพราะว่าคนไวกิ้งสมัยก่อนเมื่อเขาไปออกรบเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะได้กลับมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็สามารถจะปล่อยแฟนเขาหรือหรือคนที่เขารักเนี่ยเอ่อในการไปมีเซ็กซ์คนอื่นได้เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาไหมการไปออกเรือครั้งหนึ่งไปรบครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลายาวนานแต่ท่านเป็นเทพแห่งเรื่องของอะไรบ้างเรื่องของความอุดมสมบูรณ์โชคลาภเงินทองความสวยความงามเป็นสิ่งที่ต้องการและหมายปองของคนของคนสมัยนี้มากๆเลยนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าเทพเจ้าไวกิ้งนี่คือก็คือมีหลากหลายองค์ถูกต้องไหมคะ
มีหลากหลายองค์ครับผมแต่สายวิชาที่ผมได้มาอันนี้เป็นเทวรูปที่ปลุกเสกแล้วนะครับโดยอาจารย์กิติวัฒนมหาเป็นอาจารย์ของผมเอง
ค่ะ อ๋อ แสดงว่าไวกิ้งนี่ก็เท่าเปรียบได้กับว่าเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นเผ่าเผ่าหนึ่งครับผมของทางยุโรปเหนือซึ่งคือประเทศแถบสแกนดิเนเวียนอร์เวย์ฟินแลนด์อ่านอร์เวย์ฟินแลนด์สวีเดนครับแล้วก็ไอซ์แลนด์
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็คือทวีปยุโรปเหนือปัจจุบันของเรานี่เอง
ใช่ครับผมยุโรปเหนือนะไม่ใช่ภาคเหนือบ้านเรานะ <chuckles>
ใช่แล้วค่ะอาจารย์คะแล้ววิธีการบูชาต่างต่างๆต้องคือต้องมีอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเหมือนกับการบูชาเทพทั่วๆไปนะครับซึ่งเขาจะต้องมีสี่ธาตุครบก็คือการบูชาด้วยดินน้ำลมไฟดินก็คือเราบูชาด้วยดอกไม้ด้วยของถวายเช่นแอปเปิลผลไม้
ค่ะ ค่ะ
ธาตุลมก็คือเอ่อกำยานบทสวดมนต์ที่เราเปล่งเสียงบูชาท่าน
อืม
การบูชาด้วยธาตุน้ำก็คือน้ำ
ค่ะ
น้ำนะฮะหรือของหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นของเหลวส่วนธาตุไฟก็คือก็คือเทียนที่เราจุดขึ้นมาก็มีแบบแผนการบูชาปกติทั่วไปประจำวันแล้วก็ถ้าเป็นกรณีของอ่าพิธีเฉลิมฉลองประจำปีเช่นวันวันของโอดีนวันของเฟรย่าวันของธอร์ก็จะมีการบูชาแบบด้วยชุดใหญ่ต่างหากนะฮะเป็นต้น
อืม อ๋อ นะคะโอ้โหความน่าสนใจยังไม่หมดเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาพูดกันต่อละกันนะคะแต่ว่าช่วงนี้ขออนุญาตไปพักเบรกแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้เลยครับผม
ช่วงหน้ากลับมาสู่รายการเปิดดวงเฮงๆค่ะ